โอเค ตอนนี้ที่คุณได้เรียนรู้วิธีเชิญคนมาที่คลาสแล้วคุณอาจจะสงสัยว่าคลาสนั้นเป็นยังไง ฉันจะทำการนำเสนอที่มีประสิทธิภาพได้ยังไง ก่อนที่คุณจะเรียนรู้เรื่องนี้ ฉันขอแนะนำให้คุณลงมือทำจริง ๆ ดังนั้นถ้าหลังจากดูวิดีโอล่าสุดแล้ว ถ้าคุณยังไม่ได้บอกที่ปรึกษาของคุณว่าคุณได้เรียนรู้วิธีเชิญแล้ว ก็ไปบอกเขาเถอะว่า เฮ้ฉันเพิ่งดูวิดีโอเกี่ยวกับวิธีเชิญนะ ฉันมีคำถามบางอย่างถามคำถามของคุณให้ตอบ และเริ่มเชิญคนได้เลยนะครับค่ะ เริ่มเชิญคนมาที่คลาสเหล่านั้นได้เลยนะครับค่ะ เป้าหมายของคุณคือการเชิญคนอย่างน้อย 20 คนมาที่งานเปิดตัวทั้ง 4 ครั้งของคุณนะครับค่ะ 20-25 คนเพื่อเติมเต็มรายชื่อที่มีหลายร้อยชื่อ และเชิญพวกเขาทั้งหมด แล้วพวกเขาจะมาทั้งหมดไหม จะมีคน 20 คนมาไหม อาจจะ ถ้าคุณมีอิทธิพลมากๆนะครับค่ะสำหรับฉันฉันเชิญไป 20 คนแล้ว อาจจะมีแค่ 10 คนมาหรืออาจจะมีแค่ 8 คนมาหรืออาจจะมี 10 คนที่ยืนยันแล้ว มีแค่ 5 คนมานะครับค่ะ ไม่สำคัญหรอก ลงมือทำแล้วผลลัพธ์จะตามมาเอง ตอนนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับคลาสที่สมบูรณ์แบบกันเถอะ มันคืออะไร คลาสคืออะไร โครงสร้างของการนำเสนอที่ทำให้คนตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ของเราจริง ๆ มันเป็นยังไงครับค่ะ ฉันจะใช้คู่มือ Natural Solution เป็นตัวอย่างเพราะฉันเชื่อว่านี่คือเครื่องมือที่ดีที่สุด ในการเชื่อมโยงคนเข้าสู่วิถีชีวิต doTERRA ต่อมา ฉันมักจะสอนพวกเขาเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานด้านสุขภาพของเราผ่านคลาสที่เรียกว่าคลาสการศึกษาต่อเนื่อง ทีหลังฉันจะเชิญพวกเขาให้มารู้วิธีดีท็อกบ้านของพวกเขา และใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคลอื่นๆ ทีหลังฉันจะสอนพวกเขาเกี่ยวกับสุขภาพเมตาบอลิซึมและความยืนยาวรวมถึงเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงใช้คอลลาเจน ปกติแล้วฉันจะเริ่มด้วยน้ำมันหอมระเหยจากทั่วโลกนะครับค่ะ ทุกที่ที่ฉันทำงาน ตอนนี้ถ้ามันแตกต่างสำหรับคุณก็ไม่เป็นไรนะครับค่ะ หลักการเดียวกันนี้ใช้ได้กับ การนำเสนอทุกแบบที่คุณเลือกนะครับค่ะสำหรับคลาสเปิดตัวครั้งแรกเหล่านี้นะครับค่ะ ฉันแนะนำวิธีแก้ปัญหาธรรมชาติส่วนตัวนะครับค่ะ ตอนนี้เคล็ดลับแรกของฉันคือคุณต้องการให้คนมองคุณตอนที่คุณนำเสนอ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิทยาสำหรับคนส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่คิดว่าฉันต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ฉันต้องรู้ทุกอย่างเพื่อที่จะสามารถสร้างและขายผลิตภัณฑ์ได้อย่างสำเร็จ โมเดลธุรกิจของเรานั้นแตกต่างมาก โอเค คุณต้องการให้คนมองคุณแล้วพูดว่าว้าว มันง่ายมากเลยนะ ฉันทำแบบนั้นได้ คุณต้องการให้หลอดไฟในหัวของพวกเขาเปิดขึ้นแล้วคิดว่าว้าว พวกเขากำลังมีรายได้จากการทำสิ่งที่ง่ายและสนุกแบบนี้ ฉันอยากทำแบบนั้น ฉันก็อยากทำแบบนี้ด้วยนะ ใช่ไหม ดังนั้นทำให้มันง่ายๆนะครับค่ะทำให้มันสนุกนะครับค่ะ มาดูโครงสร้างของคลาสกันดีกว่าว่าคลาสที่สมบูรณ์แบบนั้นเป็นยังไงนะครับค่ะ อันดับแรกเลยคือการเตรียมตัวของเจ้าภาพนะครับค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับค่ะ สิ่งเดียวที่คุณต้องเตรียมจริง ๆ คือ คุณต้องมีเครื่องมือที่ถูกต้องนะครับค่ะ นั่นหมายความว่าคุณต้องมีเอกสารแจกแบบนี้นะครับค่ะ ของคลาสที่คุณสอนสำหรับแต่ละคนนะครับค่ะ คุณยังต้องมีรายการราคา doTERRA สำหรับ แต่ละคนด้วยนะครับค่ะ คุณยังต้องมีหน้าข้อมูลชุด doTERRA ด้วยนะครับค่ะ ชุดที่พบบ่อยที่สุด ที่พิมพ์ออกมาให้ แต่ละคน นี่คือ 3 สิ่งนะครับค่ะ ข้อมูล รายการราคาและชุดต่างๆ และมันสำคัญมากที่คุณต้องมีทั้ง 3 อย่างนี้นะครับค่ะ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังในอีกสักครู่นะครับค่ะ ตอนนี้ ขึ้นอยู่กับประเทศของคุณนะครับค่ะ บางประเทศ คู่มือการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของเราจะมีชุดที่พบบ่อยที่สุดรวมอยู่ด้วยแล้วนะครับค่ะ งั้นก็ดีมากเลยนะครับค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็พิมพ์ 3 อย่างนี้ออกมาหรือซื้อจาก doTERRA นะครับค่ะ เข้าใจไหม สิ่งถัดไปที่ต้องเตรียมคือให้แน่ใจว่าคุณได้ทำอะไรบางอย่างที่คนสามารถกินได้ตอนจบคลาสของคุณนะครับค่ะ ใช่ไหม และมันอาจจะง่ายมากนะครับค่ะ อาจจะมีสูตรป๊อปคอร์นออนการ์ดที่อร่อยนะครับค่ะ ป๊อปคอร์นที่ใช้กับออนการ์ดของเรา น้ำมันหอมระเหย คุณอาจทำบราวนี่ที่มีเปปเปอร์มินต์นะครับค่ะ คุณอาจจะมีน้ำเปล่าเปล่ากับน้ำมันหอมระเหยเลมอน หรือน้ำมันหอมระเหยส้มแมนดารินนะครับค่ะ หรืออาจจะมีอะไรที่ง่าย ๆ ที่คนสามารถกินได้ครับค่ะ อย่าทำให้มันยุ่งยากนะครับค่ะ อีกครั้งนะครับค่ะ คุณต้องการให้คนมองมาที่คุณ แล้วพูดว่าฉันทำแบบนั้นได้ ฉันทำแบบนั้นได้ใช่ไหม งั้นก็เตรียมสภาพแวดล้อมของคุณให้พร้อมนะครับค่ะ เข้าใจไหม คนคิดมากเกินไปเรื่องนี้นะครับ พวกเขาคิดว่า โอ้บ้านฉันเล็กเกินไป มันง่ายเกินไป ทุกคนฉันเริ่มต้นจากอพาร์ตเมนต์ที่เล็กที่สุดที่คุณนึกออกในโปรโว ยูทาห์สร้างธุรกิจนี้นะครับค่ะ เข้าใจไหม และเชิญชวนคนเข้ามาในพื้นที่ที่เรียบง่าย และเล็ก ของเรา อย่าทำให้มันหรูหราเกินไปนะครับค่ะ สิ่งที่สำคัญกว่าที่มันใช้ได้ผลคือ สิ่งที่สามารถทำซ้ำได้ครับค่ะ ตอนนี้ถ้าคุณอยากทำแบบนี้ในโรงแรมก็ไปเลยนะครับค่ะทำได้เลย และฉันขอแนะนำจริง ๆ ว่าถ้าคุณทำได้ให้ทำในพื้นที่ของคุณเองนะครับค่ะ เข้าใจไหม บ้านของคุณเองหรือบ้านของคนที่คุณสนิทสนมด้วยนะครับค่ะ อย่างที่สองการนำเสนอที่สมบูรณ์แบบคือการนำเสนอที่มีความสุขและความมั่นใจนะครับค่ะ ดังนั้น ชัดเจนว่าในงานนำเสนอครั้งแรกของคุณ คุณอาจจะรู้สึกประหม่าเล็กน้อยนะครับค่ะ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นประโยชน์มากที่จะเชิญคนที่รักคุณมากที่สุดนะครับค่ะ คนที่อยู่ในตลาดที่ร้อนแรงของคุณกำลังมาที่ชั้นเรียนนี้นะครับค่ะ ดังนั้นคุณสามารถบอกพวกเขาอย่างตรงไปตรงมาว่าดูนะ ฉันกำลังฝึกการนำเสนออยู่ ฉันแค่เริ่มต้นเองครับค่ะ โปรดอย่าทำร้ายฉันนะครับค่ะ โปรดเถอะฉันต้องการให้คุณมาที่นี่ และให้ความคิดเห็นที่ตรงไปตรงมาของคุณ เพราะฉันอยากทำให้ดีที่สุดนะครับค่ะ และฉันเชื่อจริง ๆ ว่าฉันจะสร้างสิ่งนี้ให้กลายเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตนะครับค่ะ ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล แต่ฉันเพิ่งเริ่มต้นเองนะครับค่ะ และถ้าคุณเปิดเผยตัวเอง มักจะทำให้คุณหาความมั่นใจได้ง่ายขึ้นนะครับค่ะ ดังนั้น ความโปร่งใส ความมั่นใจ และรอยยิ้มบนใบหน้าของคุณจะช่วยได้มาก ในธุรกิจทุกประเภทนะครับค่ะ แล้วเมื่อคุณยืนขึ้นในตอนเริ่มต้นของชั้นเรียนของคุณ และฉันจะสมมติว่าคุณไม่มีคนที่อยู่เหนือคุณมาช่วยนำเสนอ ถ้าคุณโชคดีพอที่จะมีคนที่อยู่เหนือคุณ ฉันมีคนที่อยู่เหนือฉันมาสอนชั้นเรียนแรกของฉันนะครับค่ะ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ยุ่งมากจริง ๆ ครับค่ะ ดังนั้นเราต้องทำทุกอย่างหลังจากนั้นด้วยตัวเองนะครับค่ะ ฉันคิดว่าพวกเขาช่วยเราในชั้นเรียนที่ 2 ในเดือนที่ 2 ของเราเองนะครับค่ะ แต่เราก็ได้ทำไปแล้ว ฉันไม่รู้หรอกประมาณ 5 หรือ 6 การนำเสนอด้วยตัวเอง หลังจากแค่เห็นตัวอย่างหนึ่งนะครับค่ะ โอเค ดังนั้นคุณสามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับค่ะ โดยไม่ต้องพึ่งพาคนที่อยู่เหนือคุณถ้าพวกเขาไม่สามารถมาได้ และนี่คือโครงสร้างของชั้นเรียนนะครับค่ะ มันง่ายกว่าที่คุณคิดมากเลยนะครับค่ะ อันดับแรกคุณต้องต้อนรับคนที่มาที่ชั้นเรียนนะครับค่ะ คุณพูดว่าสวัสดีทุกคนขอบคุณที่มาที่นี่ มันมีความหมายกับฉันมากที่คุณอยู่ที่นี่นะครับค่ะ ในห้องนี้มีคนบางคนที่ฉันใส่ใจมากที่สุดในโลก และฉันให้คุณค่ากับความคิดเห็นของคุณจริง ๆ นะครับค่ะ ขอบคุณที่มาที่นี่เพื่อสนับสนุนผมฉันในขณะที่ผมฉันเปิดธุรกิจใหม่ครับค่ะ อันดับที่ 2 ตั้งเจตนาของคุณครับค่ะ พูดว่า เจตนาของผมฉันในวันนี้คือการให้ความรู้ และสร้างพลังให้กับคุณครับค่ะ มันสำคัญมากที่คุณต้องเน้นสองสิ่งนี้ครับค่ะ ผมและฉันอยากให้คุณออกไปจากที่นี่วันนี้ โดยรู้สิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนครับค่ะ ผมฉันได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย ในขณะที่ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่ผมฉันไม่เคยรู้มาก่อนครับค่ะ และอันดับที่ 2 ผมฉันอยากให้คุณออกไปด้วยความมั่นใจครับค่ะ มันไม่สำคัญหรอกว่าเรารู้มากแค่ไหนถ้าเราไม่มีเครื่องมือที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตและสุขภาพของเราได้จริง ๆ ครับค่ะ และสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่คือคุณกำลังบอกพวกเขา โดยพื้นฐานว่าคุณจะต้องซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับค่ะ คุณไม่ควรพูดในตอนเริ่มต้นของคลาสว่า สวัสดีครับค่ะคุณไม่จำเป็นต้องซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับค่ะ ไม่มีใครต้องรู้สึกกดดันที่จะต้องซื้อครับค่ะ ไม่ครับค่ะเจตนาของคุณสำคัญมากครับค่ะ เจตนาของคุณคือให้พวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อเรียนรู้และมีพลังครับค่ะ แล้วคุณก็แชร์เรื่องราวของคุณครับค่ะ พูดว่าฟังนะครับค่ะผมฉันเพิ่งค้นพบผลิตภัณฑ์เหล่านี้เมื่อไม่นานมานี้ครับค่ะ ผมฉันได้รู้จักกับพวกเขาผ่าน คนคนหนึ่งที่แชร์น้ำมันโคเพเบอร์ให้ผมฉันครับค่ะ วันหนึ่งผมฉันรู้สึกเครียดมากและรู้สึกไม่ค่อยดีครับค่ะ รู้สึกวิตกกังวลนิดหน่อยครับค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเฮให้หยดน้ำมันโคเพเบอร์ลงใต้ลิ้นของคุณแล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับค่ะ แล้วผมฉันก็หยดน้ำมันโคเพเบอร์ลงใต้ลิ้น และรู้สึกเหมือนกับว่าหมอกมัน เริ่มจางหายไปนิดหน่อยครับค่ะ และผมฉันรู้สึกถึงการตอบสนองในร่างกายทันทีเลยครับค่ะ แล้วผมฉันคิดว่าว้าวนี่มันยอดเยี่ยมมากเลยครับค่ะ แล้วนี่แหละคือวิธีที่ผมฉันได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ใช่ไหมครับค่ะ ก็แชร์เรื่องราวส่วนตัวหรือว่าคุณเริ่มต้น และรู้จักกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ยังไงครับค่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนครับค่ะ ต่อไป คุณจะเตรียมเสื้อผ้าครับค่ะ ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าอะไรนะ ผมฉันยังไม่ได้สอนอะไรเลยนะครับค่ะทำไมผมฉันถึงต้องเตรียมให้คนอื่นซื้อก่อนล่ะครับค่ะ แต่กระบวนการซื้อมันต้องเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นครับค่ะ นี่คือวิธีที่ผมฉันเตรียมเสื้อผ้าครับค่ะ ผมฉันได้เรียนรู้สิ่งนี้จากหนึ่งในที่ปรึกษาของเราใน doTERRA และมันเปลี่ยนเกม ให้กับผลลัพธ์ของผมฉันในคลาสครับค่ะ หลังจากที่เล่าเรื่องราวของผมฉันเสร็จแล้ว ผมฉันก็ส่งแบบฟอร์มทั้ง 3 แบบให้ทุกคนครับค่ะ แบบฟอร์มข้อมูล แบบฟอร์มชุดผลิตภัณฑ์ และแบบฟอร์มราคา แล้วผมฉันก็แจกให้ทุกคนและบอกว่าโอเคนี่คือข้อมูลที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ครับค่ะ ถ้าคุณทำได้ก็ข้ามไปที่รายการราคาเลยครับค่ะ โอเคครับค่ะ แล้วเรามาเริ่มที่รายการราคาเลยครับค่ะ แล้วนี่คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ พวกเขาอยากจะสอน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 ก่อนที่จะขายครับค่ะ โอเคครับค่ะ แล้วนั่นแหละ คือวิธีที่ถูกต้องครับค่ะ ถ้าคุณกำลังทำการนำเสนอออนไลน์ เพราะถ้าคุณทำให้พวกเขากลัวด้วยราคาในตอนแรกใช่ไหมครับค่ะ เรารู้ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีคุณค่าอย่างมากครับค่ะ แล้วราคามันก็ไม่ใช่ของที่ถูกที่สุดในโลกใช่ไหมครับค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมครับค่ะ ถ้าคุณแค่ทำการนำเสนอออนไลน์บอกคนอื่น เกี่ยวกับราคาพวกเขาอาจจะออกจากการประชุมซูมทันทีเลยใช่ไหมครับค่ะ แต่ถ้าคุณอยู่ในที่ประชุมแบบตัวต่อตัวคุณ ก็อยากจะทำให้พวกเขารู้สึกตกใจเกี่ยวกับราคาใช่ไหมครับค่ะ แล้วไม่มีใครจะลุกขึ้น แล้วเดินออกไปจากประตูใช่ไหมครับค่ะ คุณมีพวกเขาอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วครับค่ะ แล้วคุณก็จะมีเวลาอีก 30 นาที หรือ 45 นาที ขึ้นอยู่กับว่าการนำเสนอของคุณนานแค่ไหนครับค่ะ เพื่อทำให้มันเป็นเรื่องปกติ และให้พวกเขาเชื่อมโยงคุณค่าที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของเรากับราคา ถ้าคุณแค่สอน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 แล้ว ก็แชร์ราคาให้พวกเขาฟังบางครั้ง พวกเขาก็ต้องพยายามคิดย้อนกลับครับค่ะ โอเครอแป๊บครับค่ะ แต่จริง ๆ แล้วมันคุ้มค่ากับราคาไหมครับค่ะ ในระหว่างนั้นผมฉันสอนคลาสแชร์ราคาให้พวกเขาฟัง ตลอดเวลาพวกเขาคิดว่าโอ้ใช่มันคุ้มค่าจริงๆ โอ้ใช่มันคุ้มค่าจริง ๆ ครับค่ะ โอ้ใช่มันคุ้มค่ากับราคาใช่ไหมครับค่ะ นี่คือเหตุผลที่ผมฉันให้พวกเขาเห็นรายการราคา ผมฉันบอกว่าให้เปิดดูรายการราคาก่อนเลยครับค่ะ คุณจะเห็นรายการของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเรา ผมฉันอยากให้คุณทำเครื่องหมาย X เล็กๆครับค่ะ ในกล่องข้างๆผลิตภัณฑ์ที่ดึงดูดความสนใจของคุณ หรือที่คุณสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติม และสำรวจครับค่ะ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณสนใจจะซื้อคุณ ก็ทำเครื่องหมายดาวไว้ข้างๆครับค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่คุณอยากจะนำกลับไปวันนี้ครับค่ะ ดังนั้นอีกครั้งผมฉันกำลังปลูกฝังในใจพวกเขาว่าพวกเขาจะออกไปพร้อมกับการซื้อผลิตภัณฑ์ในวันนี้ครับค่ะ ถือว่านี่เป็นเหมือนรายการที่คุณอยากได้ครับค่ะ ชัดเจนว่าคุณคงจะไม่ซื้อผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่คุณอยากได้ในวันนี้ครับค่ะ แต่ขอให้ทำเครื่องหมาย X ไว้ข้างๆผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจที่สุดสำหรับคุณนะครับค่ะ ถัดไปถ้าคุณเปิดไปที่หน้าชุดผลิตภัณฑ์นะครับค่ะนี่คือรายการชุดผลิตภัณฑ์ที่เราพบเจอบ่อยที่สุดครับค่ะ โอ้ปรับไปที่รายการราคาอีกครั้งนะครับครับผมฉันลืมแชร์ให้คุณฟัง คุณจะเห็นว่ามี2ราคา มีราคาขายปลีกและก็มีราคาที่ทำตัวนะครับค่ะ นั่นคือราคาส่งของเรา เพื่อนๆของผมฉันทุกคนก็จะได้ราคาส่งกันหมด เพราะว่าเราช่วยให้พวกเขากลายเป็นลูกค้าประจำหรือลูกค้าสมาชิกลูกค้าส่งกับ doTERRA ครับค่ะ โอเคครับค่ะ ดังนั้นให้สังเกตที่ราคาที่ทำตัวหนานะครับค่ะ ชุดผลิตภัณฑ์เมื่อคุณซื้อชุดผลิตภัณฑ์ doTERRA ใดๆคุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติม นอกเหนือจากราคาส่งครับค่ะ นอกจากส่วนลด 25% นั้นแล้ว คุณจะได้ส่วนลดที่มากกว่านั้นอีกเมื่อคุณซื้อผลิตภัณฑ์ของเราในชุดครับค่ะ ดังนั้นผมฉันแนะนำให้ซื้อชุดเริ่มต้นพวกนี้เสมอครับค่ะ และก็มีชุดอื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่ในหน้านี้ด้วยนะครับค่ะ ดังนั้นในตอนท้ายผมฉันจะสามารถดูรายการราคาของคุณดูผลิตภัณฑ์ที่ดึงดูดความสนใจของคุณและแชร์กับคุณได้ครับค่ะ ถ้ามีชุดผลิตภัณฑ์ชุดไหนที่ช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มากๆครับค่ะ แล้วผมฉันก็ถามว่าใครที่นี่ชอบประหยัดเงินบ้างครับค่ะ ทุกคนยกมือขึ้นครับค่ะ แล้วผมฉันก็พูดว่าดีมากครับค่ะ เรามีเคล็ดลับมากมายที่จะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้เยอะเลยเมื่อคุณซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ในวันนี้ครับค่ะ นั่นคือวิธีการเตรียมเสื้อผ้าครับค่ะ โอเคครับค่ะ ดังนั้นพวกเขาจึงรู้ว่าที่ท้ายสุดจะมีคนไปเดินดูครับค่ะ ผมฉัน และอาจจะมีอีกหนึ่งหรือสองคนที่เป็นผู้สนับสนุนด้านสุขภาพหรือผู้จัดจำหน่าย จะไปเดินดูและช่วยดูรายการผลิตภัณฑ์แต่ละรายการ และช่วยแต่ละคนตัดสินใจเลือกเส้นทางที่เหมาะสมสำหรับตัวเองครับค่ะ ตอนนี้ผมฉันเตรียมเสื้อผ้า เรียบร้อยแล้วครับค่ะ ตอนนี้ผมฉันจะเข้าเรื่องการศึกษาแล้วครับค่ะ แล้วผมฉันก็พูดว่าดีมากครับค่ะตอนนี้เราพร้อมแล้วให้เปิดคู่มือ Natural Solution ของคุณหน้านี้เลยครับค่ะ แล้วเรามาไปดูข้อมูลกันเถอะครับค่ะ ตอนนี้ผมฉันอยากให้คุณลองทำดูจริง ๆ ครับค่ะ ตอนที่ผมฉันสอนคลาสแรกผมฉันมีคู่มือ Natural Solution ครับค่ะ และฉันคิดว่าฉันน่าจะยังมีเอกสารนี้อยู่ที่ไหนสักแห่งในวันนี้แต่ฉันได้จดโน้ตไว้หลายสิบข้อบนหน้านั้นทำตามสบายเลยครับค่ะ ดูเวอร์ชันนี้ออนไลน์ได้เลยครับค่ะ แต่พูดตามตรงนะ ถ้าฉันสามารถย้อนกลับไปได้ฉันจะลบโน้ตทั้งหมดที่ฉันจดไว้และแค่อ่าน จากหน้านั้นเลย โอเค ทีละจุด เพื่อให้กระชับและโครงสร้างของคลาสถูกสร้างขึ้นมาในลักษณะที่สามารถสร้างยอดขายได้ มันถูกทำขึ้นมาในลักษณะที่มีกลยุทธ์ ดังนั้นคุณสามารถไปผ่าน แต่ละขั้นตอนของกระบวนการได้เลย ทุกครั้งที่คุณเห็นน้ำมันหอมระเหย หรือผลิตภัณฑ์บนหน้าให้ส่งให้คนอื่นได้ใช้กันนะครับค่ะ ไม่ว่าจะใช้ในรูปแบบไหน ทั้งการสูดดม ทาผิว หรือใช้ภายใน ขึ้นอยู่กับการใช้งานใช่ไหมครับค่ะ ดังนั้นเมื่อฉันส่งให้คนอื่นดูเมื่อเราพูดถึงการใช้งานแบบสูดดม และฉันเห็นน้ำมันเปปเปอร์มินต์อยู่ตรงนี้ และฉันกำลังยกตัวอย่างวิธีการใช้น้ำมันหอมระเหยเปปเปอร์มินต์เพื่อสุขภาพของคุณ เรากำลังส่งให้คนอื่นได้ลองสัมผัสกันอยู่ครับค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ให้ประสบการณ์จริง ๆ จริง ๆ แล้วพวกเขาทำแบบนั้นนะ มันไม่ใช่คำซ้ำซาก ฉันรู้ว่ามันฟังดูซ้ำซากที่จะบอกว่าพวกเขาขายตัวเองแต่ จริง ๆ แล้วมันก็เกือบจะเป็นแบบนั้น เพราะคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเมื่อใช้มัน ดังนั้นการศึกษา จริง ๆ แล้วแค่อ่านสิ่งที่อยู่บนหน้า แล้วก็แชร์เรื่องราวและคำรับรองด้วยนะครับค่ะ ฉันจะบอกพวกคุณนะคนเราซื้อ ของตามอารมณ์ และพวกเขาก็หาข้ออ้างในการซื้อจากเหตุผล ที่มีเหตุผล ดังนั้นเราต้องการให้พวกเขารู้สึกมีความหวัง รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่ผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถทำให้พวกเขาได้ วิธีที่ดีที่สุดในการทำแบบนั้น คือการแชร์เรื่องราว และคำรับรองที่มีความน่าเชื่อถือแต่ทรงพลังเกี่ยวกับวิธีที่ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ช่วยเหลือคนอื่นๆ ได้ และถ้าคุณเป็นคนใหม่มากๆ ยังไม่มีเรื่องราวของตัวเองมากนัก ให้ถามที่ปรึกษาของคุณว่าเฮ้คุณช่วยเล่าเรื่องราวสัก เรื่องให้ฟังได้ไหม และคำรับรองสำหรับ แต่ละผลิตภัณฑ์ที่เราพูดถึงในคลาสแรกของเราประมาณ 5 หรือ 6 ตัว และฉันรับประกันได้ว่าพวกเขาอาจจะมีเสียงบันทึกพร้อมที่จะส่งให้คุณ ซึ่งแชร์เรื่องราวที่มีผลกระทบ แล้วเมื่อคุณอยู่ในคลาสของคุณ คุณสามารถพูดว่าฟังนะ ฉันได้ยินเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ เมื่อไม่นานมานี้ และนี่คือผลลัพธ์ที่พวกเขาได้รับ ดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องเป็นคำรับรองที่คุณสร้างขึ้นเอง เพราะคุณยังใหม่ในธุรกิจนี้แต่ให้เป็นนักสะสม และเล่าเรื่องที่เป็นมืออาชีพนะครับค่ะ โอเค เรื่องราว เราบอกว่าข้อเท็จจริงบอก แต่เรื่องราวขาย การศึกษาแบบง่ายๆ เล่าเรื่องราว แล้วในตอนท้าย หลังจากที่คุณได้ผ่านรูปแบบของคลาสแล้ว ฉันชอบที่จะบอกว่าฟังนะครับค่ะทุกคนฉันอยากจะแบ่งปันกับคุณสัก2 นาที ว่าทำไมฉันถึงตัดสินใจสร้างธุรกิจนี้และแชร์สิ่งนี้กับคุณ เราก็กำลังมองหาคนที่สนใจจะแบ่งปันข้อความเกี่ยวกับสุขภาพนี้ กับโลกด้วยนะ และได้รับผลประโยชน์ และค่าตอบแทนสำหรับการทำเช่นนั้น และบางครั้งฉันก็สอนคน ด้วยการใช้ PowerPoint บนทีวี บางครั้งมันก็แค่การวาดลงบนกระดาษแผ่นหนึ่ง บางครั้งมันก็แค่ฉันอธิบายธุรกิจให้ฟังขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่ฉันอยู่ แล้วฉันจะแบ่งปันกับพวกเขาอย่างง่ายๆ เกี่ยวกับโบนัสเริ่มต้นเร็ว และโบนัสเริ่มต้นเร็วนั้นทำงานยังไง เมื่อคุณแนะนำใครสักคน doTERRA จะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้คุณ พวกเขายังจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้คุณทุกครั้งที่คนนั้นสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตลอดชีวิตของพวกเขา แล้วฉันจะแบ่งปันกับพวกเขาเกี่ยวกับรายได้เฉลี่ย ตั้งแต่ระดับ Elite จนถึง Diamond ฉันไม่พูดถึงดู Diamond และประธานาธิบดี Diamond เพราะสำหรับบางคนมันอาจจะรู้สึกหนักเกินไปนิดหนึ่ง แต่สำหรับคลาสแรกฉันแค่พูดถึงรายได้เฉลี่ยเริ่มต้นจากระดับ Elite จนถึง Diamond ถ้าคุณอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับค่าตอบแทนเพิ่มเติม หรือเกี่ยวกับบริษัทมากขึ้น ก็ทำได้เลยนะครับค่ะ ฉันแค่แชร์สิ่งที่ได้ผลดีที่สุดสำหรับฉันให้คุณฟังนะ แล้วเราก็ทำการปิดการขาย จากนั้นฉันจะพูดถึงชุดผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในหน้าชุดผลิตภัณฑ์ของพวกเขาแบบสั้นๆ แล้วเราก็พักกันและพวกเขาก็ไป และนั่นคือเวลาที่พวกเขาสามารถเข้าถึงอาหารหรือเครื่องดื่มที่คุณเตรียมไว้ได้ ก็เลยบอกว่า ดีมาก เอาล่ะ ไปหยิบขนมของคุณ หยิบอาหารของคุณมาเถอะ เราจะเดินไปดูว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่วันนี้ และผลิตภัณฑ์ไหนที่จะเหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละคนในห้องนี้นะครับค่ะ โอเค โอ้ คุณยังสามารถเปิดให้ถามคำถามได้ด้วยนะ ฉันคิดว่าการเปิดให้ถามคำถามเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ บางครั้งคนก็จะแบ่งปันเรื่องราวของตัวเอง หรือคำถามที่พวกเขามีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เฉพาะ คุณสามารถหยิบแหล่งข้อมูลจากบุคคลที่สามของคุณได้อีกครั้งไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือแอปของคุณ เมื่อพวกเขาถามว่าเฮ้มีผลิตภัณฑ์ไหนที่ช่วยในเรื่องนี้ไหม หรือกับอันนี้ หรือกับอันนี้ ใช้เครื่องมือจากบุคคลที่สามของคุณ อย่าตอบจากความรู้ของคุณเอง เพราะคุณต้องการให้พวกเขาเห็นว่า พวกเขาสามารถหาคำตอบด้วยตัวเองได้เมื่อพวกเขามีผลิตภัณฑ์และเครื่องมือที่ใช้ได้ และคุณต้องการให้พวกเขาเห็นว่าในการสร้างธุรกิจ และแนะนำผลิตภัณฑ์นั้น พวกเขาไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง พวกเขาแค่ต้องมีเครื่องมือเท่านั้นเองนะ โอเค นั้น ให้ฉันพูดสั้นๆ เกี่ยวกับวิธีที่ฉันทำการปิดการขายนะ ง่ายมาก เลย ฉันจะเข้าไปหาคนที่กำลังทานป๊อปคอร์นอยู่แล้ว จะพูดว่าเฮ้ขอถามคำถามหน่อยได้ไหม คุณชอบอะไรที่สุดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเห็นที่นี่วันนี้ เอาล่ะ คุณชอบอะไรที่สุดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ที่นี่วันนี้ บางครั้งพวกเขาจะหยิบแบบฟอร์มออกมาแล้ว ส่งให้ฉันพร้อมกับรายการผลิตภัณฑ์นะ โอเค มันทำให้ทุกอย่างง่ายมากเลยนะ แต่ถ้าพวกเขาไม่ได้เขียนอะไรลงไปเลยฉันก็ยังจะถามว่าคุณชอบอะไรที่สุดล่ะ แล้วพวกเขาอาจจะบอกว่าฉันไม่ชอบอะไรเลย ฉันไม่ชอบอะไรเลยนะ โอเค แล้วฉันก็จะล้อเล่นว่า อ๋อ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยนะ โอเค ดังนั้น คุณจะได้เรียนรู้กลยุทธ์บางอย่างในการเอาชนะข้อโต้แย้ง แต่ตอนนี้สำหรับคลาสแรก ๆ นี้คุณแค่ต้องมองหาคนที่เปิดใจใช่ไหม ดังนั้น คนส่วนใหญ่จะบอกว่า อ๋อ ฉันชอบทุกอย่าง แล้วฉันจะพูดว่าโอเครอแป๊บหนึ่งนะลุงทอมมี่ ฉันรู้ว่าคุณพยายามจะดีต่อฉัน แต่แล้วคุณก็ชอบทุกอย่างเลยใช่ไหม ขอบคุณนะ ฉันซาบซึ้งมากเลย แต่ชอบอะไรเป็นพิเศษล่ะ บอกฉันหน่อยสิหนึ่งหรือสองอย่างที่คุณชอบเป็นพิเศษ อ๋อ คุณรู้ไหม ฉันชอบเรื่องที่คุณเล่าเกี่ยวกับดิฟบลู จริงๆว่ามันช่วยจัดการกับการอักเสบและความไม่สบาย ที่คนคนนั้นมีได้ยังไงนะ ในหลังของพวกเขา ใช่ไหม เยี่ยมเลย ฉันก็ชอบเรื่องนั้นเหมือนกันนะ ฉันรู้สึกประทับใจมากเลยและตื่นเต้นที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์นั้นด้วยนะ บอกฉันหน่อยว่าทำไมมันถึงดึงดูดความสนใจของคุณนะ อ๋อ เพราะว่าฉันก็มีปัญหาเรื่องการอักเสบเหมือนกันหรือมันจะเรียกว่าอะไรดี เยี่ยมเลย นั่นดีมาก แล้วคุณชอบอะไรอีกบ้าง โอเคแล้วมีอะไรอีกที่คุณชอบบ้าง แล้วฉันมักจะถามว่า มีอะไรอีกไหม จนกว่าฉันจะเจออย่างน้อย2หรือ3อย่างที่พวกเขาบอกว่าชอบจากนั้น ฉันจะทำสิ่งที่เรียกว่าการสมมติว่าขายได้แล้วนะ ง่ายมาก เลย ฉันจะพูดว่าดีมาก ฟังดู เหมือนว่าคุณพร้อมที่จะเริ่มแล้วนะ โอเค แล้วสิ่งที่ฉันทำคือ บางคนก็จะพูดว่าโอ้คุณอยากจะซื้อไหม แล้วพวกเขาก็ลังเลอยู่ และพูดว่าโอ้คุณอยากจะได้ชุดใหม่ ใช่ไหม ฉันก็แค่สมมติว่าขายได้แล้วนะ ฟังดูเหมือนว่าคุณพร้อมที่จะเริ่มแล้วนะ จากสิ่งที่คุณบอกว่าชอบถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์ของคุณฉันจะเริ่มด้วยชุดนี้หรือชุดนี้นะ แล้วฉันมักจะเริ่มจากกับชุดใหญ่ๆนั้นชุดโซลูชันธรรมชาติ หรือที่เราเรียกว่าชุดของใช้ในบ้านนะ โอเค ขึ้นอยู่กับตลาดของคุณนะพวกมันอาจจะแตกต่างกัน แต่ฉันมักจะเริ่มจากชุดใหญ่2ชุดนี้เสมอทำไมล่ะ เพราะว่าพวกมันให้สิ่งที่ดีนะแล้ว ฉันจะบอกพวกเขาว่าเพราะว่าพวกมันให้สิ่งที่ดี การประหยัดที่ใหญ่ที่สุดเมื่อคุณเริ่มต้นใช้และเดินทางในเรื่องสุขภาพนี้ใช่ไหม ถ้าคุณกำลังทำคลาสสุขภาพพื้นฐานอยู่ก็จะเป็นชุดที่คุณพูดถึงนั่นแหละ เพราะว่ามันมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่คุณพูดถึง ซึ่งคุณรู้ว่ามันน่าสนใจสำหรับคุณนะ แล้วมันมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายที่ช่วยเรื่องการนอนหลับระบบหายใจ ใช่ไหม ไปดูรายการเล็กๆ กับพวกเขาหน่อย ตัวเลือกไหน ในสองตัวนี้ที่เหมาะกับคุณที่สุดตอนนี้ ถ้าพวกเขาพูดว่าคุณรู้ไหม ไม่มีอันไหนที่เหมาะกับฉันเลย ตอนนี้ฉันทำทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้จริงๆ เรื่องการเงินตอนนี้ค่อนข้างตึงเครียดเลย แล้วเพราะว่าฉันเริ่มจากชุดใหญ่ฉันก็เลยสามารถไปที่ชุดเล็กกว่านี้ได้ใช่ไหม แล้วฉันก็สามารถไปที่ชุดที่ง่ายกว่านี้ได้ ฉันสามารถไปถึงแค่ผลิตภัณฑ์เดียวได้เลย ฉันอาจจะพูดว่าฟังนะลุงทอมมี่ฉันรู้ว่าคุณกำลังเล่นตัวอยู่ใช่ไหม ฉันรู้ว่าอาจจะไม่มีตัวเลือกไหนที่เหมาะกับคุณจริงๆตอนนี้ ฉันกำลังเริ่มธุรกิจของฉันอยู่ มันจะช่วยฉันมากๆ ถ้าคุณยินดีที่จะสนับสนุนฉันและซื้อผลิตภัณฑ์อย่างน้อยหนึ่งอย่าง งั้นถ้าคุณจะมุ่งเน้นไปที่การนอนหลับ สุขภาพระบบย่อยอาหาร ระดับพลังงาน อารมณ์ หรือการสนับสนุนระบบหายใจล่ะ อันไหนในนี้ที่จะมีผลกระทบมากที่สุดต่อสุขภาพของคุณ ตอนนี้เหรอ คุณรู้ไหม พลังงาน น่าจะเป็นพลังงานนะ เยี่ยมเลย เอาล่ะงั้นฉันมีผลิตภัณฑ์เฉพาะที่ฉันอยากแนะนำให้คุณลอง คุณจะเปิดใจที่จะซื้อผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่างที่นี่วันนี้ไหม ซื้อผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่างที่นี่วันนี้นะ ดังนั้นคุณสามารถค่อยๆลดระดับลงได้เสมอแต่ส่วนใหญ่แล้วคุณจะจบลงที่ไหนสักแห่งในกลางๆนะ ถ้าคุณทำตามขั้นตอนแบบนั้น คุณก็จะได้ชุดกลางๆนะ สิ่งสุดท้ายที่ฉันทำเพื่อให้คลาสสมบูรณ์แบบคือคุณต้องสร้างธุรกิจที่คุณไม่เคยขาดลูกค้า และวิธีที่ดีที่สุดในการทำแบบนั้นในตอนเริ่มต้นคือการจองคลาสจากคลาส งั้นฉันก็ทำแบบนี้ หลังจากที่ฉันปิดการขายกับทุกคนแล้ว คนก็เริ่มลุกขึ้นจะไปใช่ไหม เราผ่านไป 45 นาทีแล้ว และฉันจะพูดว่ารอเดี๋ยว รอเดี๋ยวทุกคน ฉันลืมเรื่องหนึ่งก่อนที่ใครจะไป ฉันลืมบอกคุณว่าเรามีโอกาสที่น่าทึ่งมาก ถ้าคุณสนใจและยินดีที่จะจัดคลาส และเชิญเพื่อนๆมาที่บ้านของคุณหรือบ้านของฉัน ก็ได้คุณเลือกได้เลยแต่เชิญเพื่อน 5-10 คนมานะ เพื่อให้ฉันมาทำการนำเสนอ และแนะนำพวกเขาให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเรา คุณสามารถออกไปจากที่นี่วันนี้พร้อมกับของขวัญนี้ได้นะ ใช่ไหม แล้วฉันมักจะแยกผลิตภัณฑ์หรือของขวัญอะไรบางอย่างออกมา มันอาจจะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ใช่ไหม และคุณต้องการมีอะไรบางอย่างที่คุณสามารถให้ได้ ฉันชอบให้ของขวัญกับพวกเขาทันทีเลย แล้วบางคนก็พูดว่าแมทถ้าพวกเขาเอาของขวัญไปแล้ว ไม่จัดคลาสให้คุณล่ะ เอาล่ะในประสบการณ์ของฉัน ถ้าฉันให้ของขวัญพวกเขามันจะทำให้ฉันติดตามได้ง่ายขึ้น กับพวกเขาแล้วพูดว่าเฮ้เพื่อนคุณติดหนี้ฉันและคุณติดหนี้ฉัน เมื่อไหร่เราจะทำกิจกรรมนี้ด้วยกันล่ะใช่ไหม แค่เชิญเพื่อน5คนมาที่บ้านคุณมันจะเป็นบรรยากาศที่สบายมากๆใช่ไหม แต่ถ้าฉันไม่เคยให้ผลิตภัณฑ์กับพวกเขาเลยถ้าฉันยังไม่ได้ให้ของไปแล้ว มันก็จะยากสำหรับฉันที่จะติดตามผลได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ นี่คือประสบการณ์ส่วนตัวของฉัน ฉันเคยให้ผลิตภัณฑ์หรือชุดหรือหนังสือไปแล้ว คนไม่เคยกลับมาหาฉันใหม่ แน่นอนเลย มันเกิดขึ้นได้ แต่การจองคลาสจากคลาสต่างๆ เป็นวิธีที่ดีมาก ในการเริ่มช่วยให้คนอื่นเห็นวิสัยทัศน์ของการแบ่งปัน และคุณยังได้เข้าไปในกลุ่มคนใหม่ๆด้วยนะ นี่แหละคือโครงสร้างของคลาสที่สมบูรณ์แบบ อีกอย่างสุดท้ายที่ฉันยังไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับเสื้อผ้าคือ เรามักจะทำการปรึกษาสุขภาพกับลูกค้าใหม่ทุกคน และนี่คือสิ่งที่คุณสามารถใช้ เป็นโปรโมชั่นได้ คุณสามารถพูดว่าเฮ้ทุกคนใครก็ตามที่ซื้อชุดวันนี้ คุณจะได้ปรึกษาแบบตัวต่อตัวฟรีกับฉันนะ ที่ที่ฉันจะลงลึกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่คุณได้ซื้อไปแล้วสอนคุณวิธีการใช้ ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างที่คุณได้ซื้อไปแล้ว และยังจะแบ่งปันผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่เราไม่ได้พูดถึงที่นี่ในวันนี้ด้วย และคุณจะสามารถประหยัดเงินได้มากขึ้น เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ในอนาคต แล้วฉันจะมาแชร์กับพวกคุณในอีกไม่กี่วิดีโอว่าพวกเราทำการปรึกษาสุขภาพกันยังไง แต่หวังว่ามันจะมีประโยชน์นะ หวังว่ามันจะให้โครงสร้างกับคุณและแสดงให้เห็นว่าการจัดคลาสนั้นสามารถทำได้ง่ายมาก อย่าทำให้มันซับซ้อนเกินไป คุณจะทำทุกจุดนี้ให้สมบูรณ์แบบได้ไหม ไม่ แต่ความสมบูรณ์แบบคือศัตรูของความก้าวหน้าใช่ไหม แค่ตั้งใจที่จะลงมือทำเถอะ ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้ยินจากคุณเกี่ยวกับผลลัพธ์ของคลาสแรกของคุณ กรุณาติดต่อฉันโดยตรงหรือฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่างวิดีโอนี้ เมื่อคุณทำคลาสเปิดตัวครั้งแรกนะ ฉันตื่นเต้นที่จะได้ยินนะ ดังนั้น ด้วยสิ่งนั้นลงมือทำกันเถอะแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะ ที่เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการรักษาลูกค้าให้อยู่ต่อ เราจะไปดูภาพรวมเกี่ยวกับสุขภาพหรือไลฟ์สไตล์หรือการปรึกษาสุขภาพกันนะ นั่งลงกับลูกค้าใหม่ของคุณแล้ว แชร์อีกสัก 2-3 อย่างที่จะสอนคุณเกี่ยวกับการรักษาลูกค้าให้อยู่ต่อ จำไว้นะว่า เราได้รายได้จากการหาลูกค้าใหม่การรักษาลูกค้าให้อยู่ต่อ และการทำซ้ำ ดังนั้นหลังจากที่มีคนลงทะเบียนในคลาสแล้วขั้นตอนถัดไปคือคุณจะรักษาพวกเขาให้เป็นลูกค้าได้ยังไง เราจะมาคุยกันเรื่องนั้นในวิดีโอต่อไปนะ เจอกันที่นั่นนะครับค่ะ bye bye ก่อนนะครับค่ะ